เชื่อหรือไม่ เครื่องเล็กแค่นี้ สั่งตัดฟิล์มสมาร์ทโฟนได้ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกแบรนด์ตามท้องตลาด เครื่องตัดฟิล์มอัจฉริยะ Commy Mini XR อีกหนึ่งทางเลือกให้กับธุรกิจของคุณ มีเครื่องเดียวสามารถเปิดร้านได้เลย ไม่ต้องสต็อกฟิล์มกระจกแบบตามรุ่นอีกต่อไป เพราะว่าเครื่องนี้สามารถสั่งตัดได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ แม้ว่ารุ่นหายากก็สามารถสั่งตัดฟิล์มได้ ใช้งานง่ายผ่านแอปพลิเคชัน ไม่ต้องกังวลว่าจะตกเทรนด์เพราะว่าเครื่องนี้ซอฟต์แวร์จะอัปเดตสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆตามท้องตลาดได้ก่อนใคร และที่สำคัญเครื่องตัดฟิล์มอัจฉริยะ Commy Mini XR เล็กจิ๋วใช้พื้นที่น้อย เพิ่มโอกาสทางการขายได้มาก เหมาะสำหรับการเปิดธุรกิจใหม่ หารายได้เสริม เพิ่มช่องทางให้กับธุรกิจของคุณ ลงทุนน้อย คืนทุนไว ผลกำไรมากมาย สนใจติดต่อ